การจ้างคนเฮ็ดงานในไร่นี่เนาะ ความคิดของยายนี่ ยายเบิ่งแล้ว มันเป็นงานที่ บางงานนี่เฮาเบิ่งแล้วอย่างเช่นงานที่ ดายหญ้านี่เนาะ การถากหญ้าดายหญ้าตัดหญ้านี่ การลกหญ้านี่ละ ให้ต้นพืชนี่ อ่ามื้อนี้นี่ตามเบิ่งเนาะจ้างคนประมาณหกคน เนาะ หกคนถือไล่วันคนละเท่าใดลองคำนวณเบิ่งเนาะ บัดนี้เฮาก็เลยมาเบิ่งข้างให้ข้างๆกันบัดนี้ ให้ข้างเฮานี่เขาก็จ้างรถไถหน่อย ก็ได้ข้อคิดอยู่ดิ รถไถหน่อยนี่ เขาคิดเป็นชั่วโมงเนาะ แล้วมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงละ สี่ร้อยห้าร้อยเนาะ เบิ่งการเฮ็ดงานของเขาดูบัดนี้ เออ มันก็โอเคอยู่นะชั่วโมงเท่าใด ไถชั่วโมงเท่าใดค่ะ
ไรครับ
อ๋อไล่แต่ อ๋อจังถ้าเป็นในสวนยางนี่เด้
ผมมีเวลาเฮ็ดหรอกครับ
อ๋อ
ผมเกี่ยวข้าวครับ
อ๋อปกติถ้าคนที่เพิ่นเฮ็ดได้เนี่ยเพิ่นก็สิคิดเป็นไร่คือกันบ่
ครับเป็นไร
อ๋อมันก็สิมีช่องใหญ่เขาเป็นช่องช่องได้อยู่ เอ่อตามเบิ่ง
ไถก็สิปั้นครับเพื่อใช้อ่ะ
เอ่อก็แปลว่าไถกบหญ้าคาซื้อ อ่าตอนนี้เพิ่นจ้างคนมาตัดอยู่ สองสามคนก็เลยคิดว่า เห็นเพิ่นไถสิมัน มันดีมันได้
เพราะว่ามันแบบ
ฮะ
เราเขาปั้นหญ้าปั้นหยังกันหรอว่าเขาปั้น
โอ้ปั้นปั้นอ๋อที่ใส่หน้าตัดนะบ่
อ่าปั้นดินปั้นดิน
อ๋อแบบนั้นก็มี
อ่าปั้นหญ้า
ถ้า ถ้าเฮาใส่แบบรถไถเดินตามเป็นจังได
มันสิไถได้เพราะหากยาง
โอ้
รถน้อย
อันนี้ก็ตัดหากแต่
ครับ
ตัดคือกันบ่เนี่ย
นี่ก็ตัดหากเออ
เอาแบบแบบใดแนะนำแน่ที่บ่ตัดหาก
ผมก็เห็นแต่ก็เจอกับปั้นหลักอย่างไงแล้ว
ปั้นเต
ครับปั้นหญ้ามันตายขึ้นแล้วก็ ปั้นดินเนี่ยนะ
เอาเอาอีหยังเครื่อง
เคียงเคียงปั้นกันนี่ละ
มีผู้มีบ่
นี่ละ
มีผู้มีบ่หนองหาน
เอาไอ้มันก็หลายอยู่บ้าน
บ้านโศกหมูก็มีบ่
รู้จักเขาเจ้ามีหลายอยู่
เขาเขาคิดไร่ละเท่าไหร่
อันนี้ผมกับพ่องูเด้อ
อ๋อบ้านโศกหมูมีเนาะมีหลายคนอยู่เนาะ
แต่เขาเจ้าก็ไถ บ้านเขาว่าอย่างมันก็ไรละสามร้อยห้าสิบ
อ๋อก็บ่แพงเนาะ
ครับ
แปลว่าหากตื้นๆก็คืนแม่นบ่
แน่แล้ว
อ๋อก็ดีเจ้าสัน มันก็ดีกว่าตัดหลายเท่าอยู่ อ้าว
เขาเจ้าก็ปั้นนั่นล่ะปั้นหญ้าน่ะมันตายซื่อ
เอา อ๋อเอิ้นว่าปัน
มันเลิกมันก็บ่เลิกล่ะ
อ่าคือแปลว่าอาจสิได้
หมู่นี่มันใสมันจะลงเลิก
จ้าจ้าฉันก็คิดอยู่
มันก็สิตัดหากยางหลาย
ต้องถามว่าผู้ใดปัญญาเนาะอ่าโอเคครับขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เอาคิดเป็นไรเนาะ เครื่องปั้นเขาเอิ้นว่าปั้นหญ้านั่นได้ได้ความรู้ไหมล่ะ เครื่องปั้นหญ้าไร่ละ สามร้อยบาท อันนี้เขาได้เลยค่ะนี่เบื้องช่องแต่ละช่อง สามารถเขาปั้นได้สำบายเลย มันกระทุนดีเนาะมันเฮ็ดบ่โดน เออมันมันดีกว่ากำลังคน เนี่ย อันนี้รถง่ายกับสิเขายากอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ถูกถมแล้วมันสูง เออได้ขอคืดละ จะบอกลูกว่าหลีกเลี่ยงการเอาคนงานอ่ะผู้ใดมาแม่นผู้ใดขับรถมาลูกล่ะ ฮะ เฮียดีป่ะ ฮะ อ๋อ เป็นญาติอีหลาแต่ แม่นไผลูก เป็นญาติอีหลาบ่ เออ มันก็จะมันควรจะเอา เครื่องปั่นมาปั่นเนาะเขาเอิ้นว่าปั่นหญ้า ปั่นหญ้านี่สิดีกว่า ตัดเพราะว่าตัดนี่มันสิสูงกว่าพื้นดินขึ้นมาแต่ปั่นหญ้านี่เพิ่นว่า สิลงไปในดินน้อยนึง บ่ทำลายรากของต้นยางพาราเนาะ ก็ดีก็สิได้บอกลูก บางเทื่อนี่ มันต้องมาเปรียบเทียบ วิเคราะห์ ราคาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย เฮาก็บ่อยาก ทำลายน้ำใจเนาะเอิ้นเพิ่นมาก็บ่อยากบังคับเพิ่น บางเทื่อ เพิ่นก็คนสมัยนี้เพิ่นก็บ่ค่อย เฮ็ดเวียก หนัก เฮ็ดงานหนักบ่เป็น บ่คือคนสมัยเก่าเฮาก็บ่อยากเว้าเว้าแล้วเด็กน้อยมันสิเครียด นะคะขึ้นดีๆเด้อลูกขึ้นยากบ่ ยายสิขึ้นได้บ่เอ้า ยายสิขึ้นได้บ่ โอ้ยตายยายสิขึ้นได้บ่ละยายย่านเมิน ยายยายไปขึ้นหม่องเก่าก่อนสูงโพด ยายสิตะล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 าดบึ้มลง ยายไปขึ้นหม่องเก่าดีกว่า หม่องนี้ เออ <laughs> มองนั่นก็เป็นตาย่านเฮามาหมองนี่ก็ไปคืนมองนี่ละ เออมองใดเฮา เห็นว่าโลกการสิขึ้นที่สูง เฮาก็อย่าขึ้นมองลาดสั้นคักมันสิตลาดบึ้ม นี่มองนี่ขึ้นได้สบายอึบ ขึ้นมาแล้วบาดนี่ ขึ้นมาแล้ว อ้าวกระโดดมองนี่น้ำเสาะนี่ต้องให้เขาถมไหม โอ้ดี ไปละผู้ใดมาพุ่น หืม อ่ะว่าแม่นแม่ปุ้ยบ่เอาแม่ปุ้ยมาอีหลี ไปเบิ้งแม่ปุ้ยไป ไปเบิ้งแม่ปุ้ยเดี๋ยว เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ